วิธีการขออยู่ต่อในไทยสำหรับชาวต่างชาติ กรณีเป็นคู่สมรสหรือเป็นบุตรของชาวไทย อันนี้คือเอกสารจะเหมือนกันเกือบหมด ต่างกันแค่บางอย่างนะครับ ก็คือต้องมีวีซ่า non O มาก่อนอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็กรณีนี้คือเราอยู่เกือบจะครบ เก้าสิบ วัน แล้วก็ต้องการจะอยู่ในไทยให้นานขึ้นอีก ซึ่งจะกรณีวีซ่า non O แล้วขออยู่ต่อเนี่ยจะอยู่ต่อได้อีก หนึ่ง ปี เราสามารถไปขออยู่ต่อได้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดหรือสาขาไหนที่เราสะดวกนะครับ ที่ไหนก็ได้ ทีนี้ เอกสารที่ต้องใช้ก็คือ หนึ่ง คือแบบฟอร์มตมเจ็ดอ้อบอกก่อนว่าถ้าไม่ชัวร์ตรงไหน ก็สามารถโทรถามตมที่เราจะไปขออยู่ต่อ ก่อนที่จะไปก็ได้นะครับอ่าหนึ่งก็คือแบบฟอร์ม แล้วก็สองคือสำเนาพาสปอร์ตหน้าแรก แล้วก็หน้าที่เราได้ตาประทับจากตอนที่ตมที่สนามบิน แล้วก็วีซ่า ซึ่งปัจจุบันก็คือเป็นส่งอีเมล แล้วก็เป็นไฟล์ที่เป็นกระดาษนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะเออแล้วก็ สามเนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์จริงๆ เขาบอกมาว่าเอ่อที่เราไปแจ้งที่พักภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือหมายถึงว่าถ้าจะมาพักในอยู่กับครอบครัวชาวไทยเนี่ยต่างชาติต้องแจ้งที่พัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้ว ตั้งแต่ตอนขาเข้ามาครั้งแรก แล้วก็ใบนัดรายงานตัว เก้าสิบ วัน อันนี้คงต้องดูในเว็บไซต์ของตมหรืออาจจะถามเขาก่อน ซึ่งข้อสามเนี่ยไม่ชัวร์ นะครับ ใครต้องใช้บ้างก็ก็ช่วยแชร์นิดนึง แล้วก็ข้อสี่ก็คือเอกสารความสัมพันธ์ ซึ่งตรงนี้จะต่างกันนิดนึง ถ้าเป็นกรณีของคู่สมรสก็แน่นอนทะเบียนสมรสนะครับ ถ้าเป็นกรณีของบุตรก็แน่นอนสูติบัตรนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีของคู่สมรสก็จะแยกกันว่าทะเบียนสมรสไทยหรือทะเบียนสมรสต่างประเทศ ถ้าทะเบียนสมรสไทยก็จบก็คือใบคอรสองกับคอรสามมีมีสองใบ แต่ถ้าเกิดทะเบียนสมรสต่างประเทศต้องมีเพิ่มก็คือใบทะเบียนฐานะแห่งครอบครัวคอรยี่สิบสองคือหมายความว่าเราจะต้องไปจดในต่างประเทศเราก็ต้องมาแจ้งกับทางการในไทยด้วยเพื่อได้ใบนี้มา ถัดมาก็คือหลักฐานรายได้ เฉพาะกรณีคู่สมรสคือภรรยาไทยเท่านั้นนะครับ กรณีของบุตรในนั้นไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้นะครับ แยกเป็นสองกรณีคือมีเงินฝากในไทยกับไม่มี ถ้ามีเงินฝากในธนาคารของไทย ก็คือต้องมีเงินแช่ไว้เลย สี่แสน บาทต่อเนื่องกันแค่สองเดือนนะครับ ก็ต้องเตรียมไว้ล่วงหน้านั่นแหละ เสร็จแล้วก็ขอใบรับรองจากธนาคารมา แต่ถ้ากรณีเป็นรายได้ต่างประเทศไม่ได้มีเอาเงินมาเข้าในไทย ต้องมีหนังสือรับรอง รายได้จากสถานทูตของประเทศของเขาที่อยู่ในไทย ก็คือมีหนังสือรับรองจากสถานทูต กรณีไม่ได้มีเงินฝากในไทย แล้วก็ ข้อถัดมาก็คือรูปถ่าย ซึ่งถ่ายเลขที่บ้าน ถ่ายในบ้าน แผนที่บ้าน อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็สุดท้ายค่าธรรมเนียม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็เหมือนกันเกือบหมดยกเว้นเปลี่ยนจากทะเบียนสมรสหรือสูติบัตร แล้วก็เรื่องของหลักฐานรายได้กรณีบุตรไม่ต้องมี